อ่าดูช่องโซโล่ครับสายสี่ช่องที่สิบสองสไลด์มาสิบสี่ สายสามช่องที่สิบสอง สิบสี่สไลด์มาสิบหก อ่าตอนช่วงที่สิบสี่ hammer on มาสิบหกแล้ว pull off กลับมาสิบสี่ ต่อยมาที่สิบสองสายสี่ช่องที่สิบสี่สิบสี่ลงมาสายสามช่องที่สิบสองอ่าประมาณนี้ อีกรอบครับ สไลด์มาสิบสี่มาสิบหก hammer on pull off กลับสิบสี่สิบหกสิบสี่ สิบสอง ขึ้นมาใส่สี่ลงที่สิบสี่ ลงมาใส่สามลงที่สิบสี่ดันหนึ่งเสียง ลงมาใส่สองลงที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า ใส่หนึ่งลงที่สิบสอง ใส่สองที่สิบห้า ลงไปใส่หนึ่งลงที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า pull off กลับมาสิบสอง ขึ้นมาใส่สองลงที่สิบห้าลงมาใส่หนึ่งลงที่สิบสอง hammer on มาสิบห้าครั้ง pull off สิบห้าสิบสอง ใส่สองที่สิบห้า ดันหนึ่งเสียง สไลด์ สิบห้ามาสิบเจ็ด ใส่สองเอ้ยใส่หนึ่งลงที่สิบห้า สิบเจ็ด ดันหนึ่งเสียง แล้วก็ดิดแล้วก็คลายลงนะ เอามาดูท่อนโซโล่กลางครับสายสองช่องที่แปด pull off มาห้า สองครั้ง แล้วก็กดลงไปช่องที่แปด pull off มาห้า แล้วก็มาช่องที่แปดดันหนึ่งเสียง ขยับมาช่องที่สิบ pull off กลับ มาช่องที่แปด สองครั้ง สิบ pull off มาแปด แล้วก็ดันช่องที่สิบ หนึ่งเสียง จากนั้น hammer on สไลด์มาครับช่องที่สิบสอง สิบห้าใส่หนึ่งที่สิบห้า ขึ้นมาใส่สองที่สิบห้า pull off มาสิบสอง hammer on มาสิบห้า ลงมาใส่หนึ่งช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า อ่าชุดต่อชุดที่สองขึ้นมาใส่สองช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า ใส่หนึ่งช่องที่สิบสอง ขึ้นมาใส่สองช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบห้า ลงมาใส่หนึ่งช่องที่สิบห้าเออสิบสอง hammer on มาสิบห้า ขึ้นมาใส่สองที่สิบห้าสไลด์มาเจ็ด ใส่หนึ่งที่สิบห้า สิบเจ็ด ดัน คลายลงมา แล้วก็ ดัน เลี้ยงไว้สองสองสามครั้ง ประมาณนี้ครับ